สวัสดีครับ วันนี้เอามีดสวยๆสามเล่มมาให้ชมกันนะครับ เป็นมีดที่อยู่ในเรทเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ เรียกได้ว่า มีมายาวนานทั้งสามแบรนด์นะครับ แล้วก็ เหมือนต่อสู้ห้ำหั่นกันมายาวนานนะครับ ถ้าใครถามว่ามีงบประมาณ สองพัน เนี่ย จะเลือกมีดเล่มไหนดี ก็จะมีแนะนำสามตัวนี้เลยนะครับ ดี ดีทั้งดีทั้งสามตัว แล้วก็ ราคาไม่แพงทั้งสามตัวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ จะมีสามตัวตัวนี้ก็จะเป็น Spyderco Tenacious นะครับ ราคา ตัวเริ่มต้นที่เป็นด้ามจับ เอฟ อาร์ เอ็น แล้วก็เป็นใบขาวนะครับ ไม่ใช่ใบดำแบบนี้ จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นใบดำเนาะ มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ร้อย สองร้อย แล้วก็ Kershaw Emerson CQC หก เค นะครับ ตัวนี้ ราคาปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย เหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวนี้ Ontario Rat Model หนึ่ง นะฮะ ให้มองเป็นภาพรุ่นปกตินะครับ ที่มันเป็นใบ ดี ทู แล้วก็ด้ามจับเป็น จี เอฟ เอ็น นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษเนาะ แต่เอามา ให้ชมเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน นะครับ ก็เรียกว่า สองพัน ถึง สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย นี่ครับ สามตัวนี้คุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ย ดีเสียและแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นด้วย Spyderco นะครับ ตัวนี้ Spyderco Tenacious นะครับ ก็ จะมาในรูปแบบมีดที่ ขนาดไซส์กำลังดีนะครับ น่าใช้งานนะครับ ด้วยใบมีด ประมาณ สามจุดสาม นิ้วนะครับ สามจุดสอง สามจุดสาม นิ้ว ก็เรียกได้ว่าเหมาะมือและน่าใช้งานในชีวิตประจำวันในชีวิต ทำงานทั่วๆไปในเมืองนะครับ ไม่ยาวมากไม่เล็กมากนะครับ ใช้งานได้สบายๆเต็มไม้เต็มมือ นะครับ ใบมีดของเขาวัสดุจะเป็น แปด ซี อาร์ นะครับ ขออภัยนะครับ มดวิ่งผ่าน จะเป็นวัสดุ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นะครับ ผลิตที่จีนนะครับ แต่เป็นของแท้แน่นอน นะครับ วิธีสังเกตของแท้ก็ ถ้า ดูที่โลโก้แมงมุมนะครับ ปากแมงมุมจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สัญลักษณ์คมชัด ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับ รุ่น Tenacious มีมีลายผลิต สองแบบนะ ถ้าที่ผมเห็นตัวหนังสือก็จะมีแนวนอนแบบนี้กับแนวตั้งนะครับ แนวตั้ง แบบนี้นะครับ มีสองแบบนะครับ แล้วก็สังเกตที่ตัวด้ามจับนะครับ นี่จะมี Spyderco แล้วก็มีคำว่า Tenacious นะครับ บอกอันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับ ใบมีดยาว สามจุดสอง สามจุดสาม นิ้วโดยประมาณนะครับ ระบบเปิดของเขาก็จะเป็น thumb hole นะครับ เปิดง่ายนะฮะ เปิดง่ายด้วยมือข้างเดียวนะครับ สามารถดีดเปิดได้นะครับ นี่นะครับ นี่ระบบหมุนก็จะเป็น washer ที่เป็นทองแดงนะครับนี่สังเกตเห็นไหมฮะ ทองแดงนี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่แล้วก็ใบมีดก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับมีทั้งใบเรียบแบบนี้ใบเรียบกึ่งหยักใบหยักแบบเต็มๆนะครับ แล้วก็ใบเงินแล้วก็ใบดำแบบนี้นะครับ ผลิต Made in China นะครับมีโลโก้ดีไซเนอร์ที่ออกแบบนะครับทรงใบมีดเป็นทรง drop point นะครับ น่าใช้งานนะครับด้ามจับก็จะเป็น มีทั้ง เอฟ อาร์ เอ็น แบบนี้แล้วก็เป็น จี สิบ ด้วยนะครับถ้าใครชอบ ทนๆก็แนะนำไป จี สิบ นะครับแต่น้ำหนักก็จะเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับไม่เยอะมาก นะครับแต่ถ้าใครชอบเบาๆก็เป็น เอฟ อาร์ เอ็น ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าลายที่เขาออกแบบมาเนี่ย <coughs> เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ ทางแบรนด์ของเขาเลยนะครับ เนี่ยสังเกตได้ว่าลายมันเป็นแบบ อย่างนี้เห็นไหมฮะ เป็น เฉียงไปด้านนี้เฉียงไปหาโลโก้นะครับแล้วอีกฝั่งก็เฉียงเข้าอย่างนี้ทำให้เวลาจับถือใช้งานเนี่ยยึด เกาะกับมือดีมากนะครับ แต่ถ้าใช้งานไปนานๆก็อาจจะ ลายมันอาจจะหายไปบ้างนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคนะเทียบกับ พวกด้ามจับที่มันเป็นพลาสติกรุ่นอื่นๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ด้านบน มีร่องวางนิ้วนะครับสลับใช้งานละเอียดนะครับตัดหั่นปอกเฉือนอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เวลาจับถือก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่คนมือใหญ่มากนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ มีร่องนิ้วด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับระบบล็อกก็จะเป็น liner lock นะครับเปิดปิดง่าย นะมือใหม่ก็ ใช้ได้ใช้ดีนะครับ ใบมีดก็เป็นเหล็ก แปด ซี อาร์ นะครับ เอ่ออาจจะไม่ได้คม เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้คมทน คมนาน นะฮะแต่ว่าก็ถือว่า ใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่าโอเคนะ ถ้าเราไม่ได้ไปใช้งานหนักจริงๆอ่ะเพราะว่ามันลับคมง่ายนะครับอย่างเช่นเราตัดกล่องพัสดุ ตัดซองขนมตัดกระดาษทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับตัดเชือกตัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เอ่อก็ใช้ได้นานอยู่นะครับน่าจะเกือบเกือบ เกือบเกือบหกเดือนถ้าใช้บ่อยๆทุกวันนะครับถึงจะได้ลับคมทีหนึ่งนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าผ่านการใช้งานมา เล็กน้อยนะครับอันนี้ผมได้มือสองมานะครับพอดีว่าหาโอกาสที่จะมีครบสามตัวแล้วมารีวิวอยู่นะครับอ่า ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆหรือ สมาชิกท่านใดที่ที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วทักมาถามผมว่า เอ่อมือเริ่มต้นเนี่ยจะเอารุ่นไหนดีผมก็จะแนะนำเป็นประมาณสามตัวนี้แหละครับอ่าหนึ่งนั้นก็จะมี Spyderco Tenacious ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าจะมี Spyderco Tenacious ตัวนี้ด้วยที่ แนะนำเพราะว่ามันเปิดปิดง่ายอย่างเงี้ยครับพวกที่ เป็นเอ่อเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆนะครับอ่าก็จะ รู้สึกว่าเฮ้ยมีดมันน่าเล่นเพราะมันเปิดปิดง่ายนะครับทำให้ เราเราสามารถซื้อมีดเล่มต่อๆไปได้นะครับตัวประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็พกง่ายด้วยนะครับขนาดประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับอ่า ส่วนท่านใดที่ ออชอบมีดแนวกึ่งกึ่ง อี ดี ซี แล้วก็ Tactical นะครับ ชอบมีดทรงแบบเท่ๆ ออกแนวทหารทหารหน่อยนะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ Kershaw Emerson CQC หก เค นะครับ มันจะมี อีกตัวหนึ่งที่ไซส์พอๆกัน แต่ทรงใบมีดจะไม่เหมือนกัน แล้วก็วัสดุใบมีดจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ Kershaw Emerson ตัว CQC เจ็ดเค นะครับ ตัวนั้นจะเป็นทรงใบทันโตะนะครับ ใบทันโตะก็จะเป็นใบ เหมือนดาบซามูไรนะครับ อ่า จะเป็นตัดเฉียงขึ้นไป สี่สิบห้า องศา แล้วก็ยิงตรงมาอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบรูปทรงครับ แต่ถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ย แนะนำเป็น หกเค ดีกว่า เพราะว่า ทรงใบมีดที่เป็น clip point แบบนี้นะครับ มัน เหมาะกับ ใช้งานทั่วๆไปมากกว่านะครับ อย่างเช่น ตัดหั่นปาดเฉือนต่างๆนะครับใช้ทำอาหารปอกผลไม้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันลับคมขึ้นคมง่ายกว่าตัวใบที่เป็นทันโตะนะครับ ใบที่เป็นทันโตะก็ จะลับคมยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ วัสดุใบมีดของเขาก็จะเป็น ดี ทู นะครับ ระบบเปิดก็จะเป็น สอง ระบบเลยนะ อ่า ก็คือเป็น thumb disc นะครับ thumb disc ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ฮะ เป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อีกระบบเปิดหนึ่งก็คือจะเป็น Emerson Wave นะครับ จะเป็นเขาอย่างนี้ เอาไว้สำหรับเกี่ยวกับขอบกระเป๋ากางเกง เวลาเราดึง สมมติเราพกในกระเป๋ากางเกงนะครับ เราดึงมีดออกมาเนี่ย ตัว เขาตัวนี้จะไปเกี่ยวกับขอบกระเป๋ากางเกง แล้วก็เปิดเองอัตโนมัตินะครับ คล้ายๆกับมีดออโต้เลยนะ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน นะฮะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พกง่าย นะฮะ น้ำหนักตัวอาจจะเห็นว่าเป็น frame lock แต่ว่า ก็ยังถือว่าไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักก็ยังถือว่าไม่หนักมากนะครับ ยัง พกในกระเป๋ากางเกงได้ไม่ดูตุงแล้วก็ไม่เป็นภาระนะครับ อ่า แล้วก็ความยาวใบมีดเนี่ยประมาณ สามจุดสองห้า นิ้ว สามจุดสาม นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ทรงใบมีดก็จะเป็นทรง clip point แบบนี้นะครับ ด้ามจับเป็น จี สิบ นะครับ นี่ จี สิบ แท้จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชั้นๆๆนะครับ อ่า ยึดเกาะกับมือดีนะครับ ไม่ลื่นนะครับ นี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น stainless steel นะครับ นี่ของแท้ต้องขึ้นผื่นสนิมแบบนี้นะครับ ถ้าผ่านการใช้งานนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เนื่องจาก มันเป็นสเตนเลสที่คิด อ่า ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะผสมสูตรมาได้แบบ ใส่พวก อ่า โลหะที่เป็นเกี่ยวกับคาร์บอนน่ะที่ทำให้ขึ้นสนิมนะครับ มากไปหน่อยทำให้มัน ขึ้นผื่นสนิมได้ง่ายนะครับ จริงๆขึ้นง่ายกว่าใบ ดี ทู นะครับ ปกติใบ ดี ทู เนี่ย จะขึ้นผื่นสนิมง่ายนะครับ กว่ามีด ที่เป็นวัสดุอื่นๆนะครับ แต่อันนี้ด้ามขึ้นง่ายกว่าใบมีดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใช้ใช้ไปเถอะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมากๆหน่อยเราก็ค่อยใช้พวกสารขัดนะครับ อย่างเช่นวีนอนหรือว่า พวก Stay Clean พวก Brasso นะครับขัดออกได้นะครับขัดออกได้ อ่า ก็จับถือถนัดเข้ามือดีนะครับขนาดไม่ใหญ่มากจะเห็นได้ว่าใบมีดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะกับตัว Tenacious นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบให้ดูนี่ความยาวใกล้ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ Tenacious เนี่ยด้ามจะยาวกว่านิดนึงนะครับ อ่า ส่วนความหนา ความหนาก็ ความหนาก็พอๆกันนะครับด้ามจับ ความหนาสันมีด ความหนาสันมีดเดี๋ยวผมขอดูด้วยตาเปล่าก่อนนะ เหมือน Emerson เอ่อเหมือน หก เค เนี่ยจะหนากว่านิดหน่อยนะครับนิดหน่อย อ่า โอเค นะครับ ก็จับถือถนัดเข้ามือดีนะครับเป็นลูกรักผมเลยนะครับตัวนี้ผมชอบมีดแนว กึ่งๆ tactical แบบนี้นะครับมันดูแบบดู สวยดีนะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยมีร่องวางนิ้วนะครับนี่ทำให้จับถือถนัดมือมากขึ้นแล้วก็ด้านล่างมีร่องนิ้วสลับ วาง นิ้วมือแบบนี้ทำให้ไม่ลื่นหลุดมือง่ายนะครับ นี่แล้วก็ตัวท้ายด้ามก็จะมีร่องนิ้วให้อีกนะครับร่องกันลื่นนะครับ ระบบเปิด เป็นทั้ง thumb disc แล้วก็เอ่อ Emerson Wave นะครับส่วนระบบล็อกก็จะเป็น frame lock อย่างนี้คล้ายๆ liner lock นะครับหลักการเดียวกันนะครับก็คือใช้โลหะมาขัดที่ตัวใบมีดนะครับ แต่ตัว frame lock เนี่ยมันจะได้เรื่องความแข็งแรงมากกว่านะครับเนื่องจาก มันหนาหนากว่าตัว liner lock เนาะ แล้วก็เวลาเราจับใช้งานจริงๆเนี่ยนี่มือเราก็จะไปบีบมันอีกทีนึงนะครับเห็นไหม มือเราก็จะไปบีบระบบล็อกอันนี้อีกทีนึง นะครับทำให้มันแข็งแรง เพิ่มขึ้นมากว่า liner lock เยอะนะครับเยอะเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชื่อ จับถือก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมีดที่เหมาะกับใครที่ชอบแนว ใช้งานทั่วไปได้แล้วก็ใช้งาน อี ดี ซี ได้แล้วก็ใช้งานป้องกันตัวได้นะครับเพราะว่า มันครบถ้วนจบในตัวเดียวเลยนะครับแต่ถ้า ท่านใดที่ไม่ชอบระบบ frame lock แบบนี้อาจจะอาจจะไม่ชอบตัวมันเลยก็ได้นะครับเนื่องจากบางคนเขาบอกว่ามันเปิดยากนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันเปิดง่ายนะถ้ารู้จัก เทคนิคการเปิดแล้วก็การวางนิ้วนะครับ ตัว frame lock เนี่ยมันจะ เปิดออกยากถ้าเราเอานิ้วไปวางโดนตรง frame lock อย่างนี้นะครับเวลาเปิดเห็นไหมมันก็จะฝืดเหมือนเราดันดันล็อกมันให้บีบใบมีดอีกทีหนึ่งนะครับ เทคนิคของผมคือ วางนิ้วยังไงก็ได้นะครับไม่ให้มันโดนส่วนที่เป็นตัวล็อกนะครับ นี่แล้วเราก็จะเปิดง่ายเห็นไหม เนี่ยเปิดง่ายเลยนะ เนี่ยครับ ดีดเปิดก็ยังง่ายนะครับ ใช้นิ้วชี้เปิดก็ง่ายนะครับนิ้วชี้ดีดได้ เนี่ย นะฮะ แล้วก็ระบบหมุนของเขาก็จะเป็น washer เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัว Tenacious แต่มันจะเป็น แหวนที่เป็นไนลอนนะครับขาวๆเห็นไหม ไม่ทราบไปเห็นหรือเปล่านะครับอ่า นี่ ขาวๆนะครับมันก็จะ <coughs> ข้อดีของมันเลยคือมันทนทานนะครับ พวกระบบหมุนที่มันเป็น washer แบบนี้ ทั้งทองแดงแล้วก็ไนลอนนะครับ เวลาโดนเศษหินเศษไฟเศษฝุ่นเข้าไปเนี่ย หรือว่าเวลาตกหล่นเนี่ย มันจะพังยากกว่าที่มันเป็น ball bearing นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ เอ่อมันจะเปิดไม่ได้ลื่นมากเท่ากับ ball bearing นั่นเองนะครับ แต่มันก็จะทนกว่านะครับ เหมาะสำหรับใช้งานลุยๆได้เลย นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่เปิดง่ายนะครับ เปิดง่าย โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับ อ้าวลืมบอกอีกเทคนิคนึงนะครับ ถ้ามันเปิดยาก ถ้าเราวางนิ้วอ่าอย่างที่ผมบอกแล้ว แล้วมันยังเปิดยากอยู่อีก แนะนำให้ลอง เอ่อคลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายออกดูนิดนึงนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปนะครับ ที่จุดหมุนนะครับ สักนิดนึง แล้วก็เปิดเล่น สักระยะหนึ่งนะครับ ไม่เกินอาทิตย์ผมว่าน่าจะเปิดลื่นนะครับ ถ้าไม่เกิด ข้อผิดพลาดอะไรจากการผลิตมีดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตอนแรกมาก็จะเปิดยากหน่อย แต่พอผมเปิดเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ฮะมันก็ เปิดลื่นแล้วตอนนี้นะครับ เปิดลื่นแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่า น่าจะ ใบยาวกว่าเพื่อนแล้วแหละตัวนี้ ก็จะเป็น Ontario Rat Model หนึ่ง นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน สองพันหนึ่งร้อย ไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้ ใบมีดตอนนี้ก็จะกลายเป็น ดี ทู แล้วนะครับ เมื่อก่อนใบมีดจะเป็น เอ ยู เอส แปด นะครับ ส่วน ไอ้ตัวนี้ใบมีดจะเป็น หก เค นะครับ ใบมีดจะเป็น แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นะครับ เหมือนกับ Tenacious Tenacious เขาอินดี้ครับ เขาไม่ยอมเปลี่ยนใบมีด เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มราคาแต่ไม่เพิ่มวัสดุนะครับโคตรอินดี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะครับโมเดลหนึ่งนะครับ และโมเดลหนึ่งก็จะ เป็นมีดที่ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหมาะกับไปออกแคมป์ด้วยนะครับ เนื่องจากใบมีดมันจะ ค่อนข้างยาวกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ด้ามจับใบมีดนะครับ ระบบเปิดของเขาก็จะเป็น thumb stud นะครับ เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ นี่นะฮะ ดูใบมีดยาวมากเลยนะ ไอ้พวกนี้ประมาณ สามจุด สอง สามจุดสาม นิ้ว แต่ตัวนี้น่าจะ สามจุดห้า นะ ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ขออภัยเดี๋ยวลองวัดให้ดูเลยนะ อ่า วัดแค่คมเนี่ย สามจุดห้า นะครับ อ่าเกือบเกือบ สามจุดห้า ประมาณ สามจุดสาม นะครับ แต่ถ้าวัด ทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งใบมีดเนี่ย ก็ สามจุดห้า สามจุดหก เลยนะครับ ยาวมากนะครับ อืม แต่ก็ยังไม่ถึงมีด full size ที่เป็น สี่ นิ้วนะครับ อ่า ทรงใบมีดก็จะเป็นทรง drop point นะครับ ใช้งานทั่วๆไปได้สบายๆนะครับ ลับคมง่ายนะครับ เป็นมีดที่โอ้ออกมานานแล้วนะครับ แล้วก็ทรงคลาสสิกนะครับ ผมว่าออกเข้าขั้นทรงคลาสสิกไปแล้วแหละ จับถือถนัดมือนะครับ ดีไซน์มันอาจจะ ทรงเหมือนจะโบราณโบราณหน่อยนะครับ ไม่ได้สวย เหมือนรุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับ แต่เวลาจับถือใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันดีมากๆนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ระบบเปิดเป็น thumb stud มือซ้ายมือขวานะครับ ใบมีดเป็นทรง drop point นะครับ ยาวประมาณ สามจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกก็จะเป็น liner lock นะครับ นี่เข้ามาขัดก็ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับ ทั้งสามตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าเปิดง่ายนะครับ thumb stud ก็เปิดง่าย เห็นไหม เปิดปกติได้นะครับ นี่แล้วก็ปลดล็อกง่ายด้วยนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับ เปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียว นี่ นะครับ ด้ามจับของเขาไอตัวที่ผมบอกว่าราคามันใกล้กันนี่คือตัวด้ามปกตินะครับ ที่เป็น จี เอฟ เอ็น จี เอฟ เอ็น ก็จะเหมือนกับ ตัว Tenacious นะครับ ก็คือเป็นพลาสติกนั่นแหละที่เสริมพวก ใยแก้วเข้าไปทำให้มันเหนียวและทนนะครับอ่าแต่ไอตัวนี้มันเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นด้ามคาร์บอนนะ แต่นี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนวัสดุก็จะเป็น ดี ทู นะครับ ก็ เรียกได้ว่าคมแข็งนะครับ แต่ไม่ ไม่ได้ทนสนิมมากเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่าใช้ใช้งานไปอย่างตัวเนี้ยผมได้มือสองมานะ มันก็จะมีผื่นขึ้นนะครับ เห็นไหม อ่าเป็นผื่นสนิมขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดฝุ่นออกก่อนนิดนึงนะครับ นี่ลงน้ำมันไว้เยอะหน่อยนะครับ เห็นไหมเป็นผื่นสนิมขึ้นนะครับ ปะปลายนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มีดใช้งาน นะครับ ไม่ใช้งานไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่ ขึ้นชื่อว่าเหล็กยังไงก็ หนีสนิมไม่พ้นนะครับ <laughs> หนีสนิมไม่พ้นนะครับ อ่า จับถือก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะยาวกว่าเพื่อนหน่อยนึงนะครับ นี่เห็นว่ามันยาวกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ ทั้งใบมีดทั้งด้ามจับนะครับ เห็นไหม ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบมีดใบยาวๆหน่อย full size นะครับ ใช้ทำอาหารได้ใช้ออกแคมป์ได้นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนที่ต้องการหามีดพับไว้สำหรับ ไปเที่ยวแคมป์เที่ยวป่าอะไรต่างๆนะครับ อาจจะมีใบตายสัก เล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มีมีดพับอย่างตัวนี้อีกเล่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ด้านบนเขาจะมีร่องวางนิ้วด้วยนะครับทำให้ใช้งานละเอียดได้ง่ายนะครับ ส่วนด้ามจับก็จะ มีร่องสลับวางนิ้วเหมือนกันนะครับอ่าคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นท้องแบบนี้อ่าเป็นท้องโค้งแบบนี้ แล้วด้านท้ายก็จะโค้งมาอย่างนี้นะครับทำให้ จับถือถนัดมือเข้ามือดีนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสามตัวที่ผมเอามาให้ชมเนี่ย ดีไซน์ด้ามจับเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีร่องวางนิ้วด้านบนทั้งสามตัวเลยนะครับ นี่ส่วนตัวผม ชอบมีดสเปคประมาณนี้มากนะครับ เนื่องจาก เอ่อเวลาจับถือมัน มันถนัดมือดีนะครับเนี่ยแล้วมันให้ความมั่นใจในการใช้งาน มากกว่ามีดที่ด้ามจับทื่อๆที่ไม่มีร่องวางนิ้วอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องวางนิ้วด้านบนหรือว่าไม่มีร่องด้านล่างนะครับ นี่ถ้ามีแบบนี้มันทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับ เวลาเราใช้งานหนักๆจริงๆเนี่ย โอกาสที่มันจะหลุดมือเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ ก็แนะนำสำหรับท่านใดที่หามีดพับ ไว้ใช้งานหรือแม้แต่มีดใบตายนะครับ ถ้าออกแบบด้ามมีดมาได้ประมาณนี้ได้ก็จะถือว่าจับถือเข้ามือดีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อดีข้อเสียของทั้งสามตัวกันนะครับ แบบสรุปย่อๆนะ อันนี้สรุปแบบส่วนตัวของผมเองนะครับ ในความคิดของผมเองนะครับ อ่า อ่า พูดถึงเรื่องราคาก่อน ราคาใกล้เคียงกันและเท่ากันทั้งหมด ตีไปซะว่ามีดเล่มละ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ไม่เกินนี้นะครับ มีดไม่เกิน สองพันสามร้อย อ่า อ่า ถ้าเรื่องราคาเทียบกับวัสดุ อ่า ต้องเรียกว่าวัสดุด้วย วัสดุการออกแบบดีไซน์แบรนด์นะครับ ทั้งสามตัวผมให้ผ่านหมดเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบทรงไหนนะ แล้วก็มาเจาะลึกเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าเรื่องดีไซน์นะครับ เรื่องดีไซน์ ดีไซน์ก็แล้วแต่คนชอบว่าท่านใดชอบระบบเปิดแบบ thumb hole ก็อาจจะเอาเป็น Spyderco ก็ได้นะครับ ที่แล้วก็ชอบใบมีดที่มัน เอ่อเขาเรียกว่ากว้างๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ใช้งานทั่วๆไปถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบมีดแนวต่อสู้ได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็จะแนะนำเป็น หก เค นะครับ ทั้งต่อสู้และ อี ดี ซี นะครับ ส่วนถ้าท่านใดชอบแนว อ่า แนวมีดที่ใบยาวๆหน่อยใช้งานเต็มไม้เต็มมือนะครับ ใบมีด สามจุดห้า นิ้ว ออกแคมได้นะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ เอ่อ Rat Model หนึ่ง นะครับ Ontario Rat Model หนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเสียของแต่ละตัวนะครับ แน่นอนว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของ เอ่อ Tenacious เลยเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่า วัสดุของเขาเนี่ยยังเป็น แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี อยู่เลยนะครับ ต่อให้มีรุ่นอัปเกรดที่เป็นด้ามจับเป็น จี สิบ เนี่ย แต่อยากให้มีรุ่นที่เป็น ดี ทู มาแบบพวกนี้ก็จะดีมากนะครับ เนื่องจากเหล็กที่เป็น แปด ซี อาร์ น่ะ จริงอยู่ว่าเราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ ถือง่ายก็ลับคมง่ายนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเราเป็นคนที่ไม่ได้มีเวลาว่างหรือว่าไม่ได้อยากจะลับคมมีดบ่อยๆ แล้วอยากให้มันคมนานๆสักปีนึงลับทีนึงอย่างเงี้ย ก็อาจจะอยากได้เหล็กที่มันเป็นพวก ดี ทู แบบพวกนี้นะครับ พวกนี้อันนี้ผมใช้งานบ่อยสุดนะ ตัว หก เค เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่ได้ลับคมแบบหนักๆสักทีเลยนะครับ เนี่ยเต็มที่ก็แค่เหมือนเอาไปเพิ่มคมกับตัวเซรามิกนะครับ เนี่ย คมก็ยังหวานอยู่นะครับ อ่า นี่คือข้อเสียของเขานะ ส่วนตัวที่ผมไม่ชอบนะครับ ก็คือ เหล็กเนี่ยอยากให้อัปเกรดเป็น ดี ทู ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็ ในราคาเรทเดียวกันเนี่ย ส่วนใหญ่มีดที่เป็นมีดแบรนด์อเมริกาหรือ เอ่อที่ขายในท้องตลาดเดียวกันเนี่ยเขาเป็นเหล็ก ดี ทู กันหมดแล้วนะครับเหลือแต่เจ้าตัวเนี่ยยังเป็น แปด ซี อาร์ อยู่นะ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยผมชอบหมดเลยนะครับ ทั้งดีไซน์การออกแบบนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือได้แบรนด์ Spyderco ด้วยนะครับ นี่รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าแบรนด์นี้มัน เขาเรียกว่าอะไรมันโด่งดังในท้องตลาดมากกว่าแบรนด์อื่นๆเลยนะครับ พอๆกับ iPhone เลยนะไอ้พวกเนี้ย ครับอ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีข้อติอย่างอื่นนะครับ ข้อเสียก็คือ เอ่ออยากให้อัปเกรดเป็นเหล็ก ดี ทู นะครับ ส่วนตัวนี้ นี่ ลูกรักของผมเลยนะครับ ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะครับ มีนะครับ ข้อเสียของมันเลยคืออ่า น้ำหนักนะครับ น้ำหนักมัน จะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ นี่ เพราะว่าด้ามจับเนี่ยมันเป็น มันไม่ได้เป็น subframe สเตนเลสแบบไอ้พวกนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะ มันเป็นแค่ฝั่งเดียว และอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันเป็นสเตนเลสสตีลทั้งแท่งนะครับทำให้น้ำหนักมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ พวกนี้แค่ประมาณ ร้อยกรัมนิดๆเองนะครับ อันนี้ก็อาจจะประมาณร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบกรัม แต่อันเนี้ยน่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบกรัมนะครับ ก็ อาจจะ มีน้ำหนักนิดนึง เวลาพกใช้งานอาจจะรู้สึกเอ่อ รู้สึกไม่สบายตัวนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ที่อยาก พกมีดที่มันเบาๆนะพกสบายนะครับ ในกระเป๋ากางเกง หรือแม้แต่กระเป๋าตังกระเป๋า เป้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะบางท่านอาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆด้วย อย่างเช่น มีคีม มี ไฟฉาย มีอะไรที่มันหนักอยู่แล้วนะครับ อันนี้อาจจะ เป็น ข้อเสียอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อเสียก็คือน้ำหนักนิดนึงนะครับ ส่วนอื่นๆ ไม่มีข้อติเลยครับ ทั้งวัสดุที่เป็น ดี ทู และราคา การออกแบบดีไซน์นะครับ ระบบล็อก ระบบเปิด ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยม นะฮะ เป็นลูกหลักของผมเลยนะครับ หก เค เนี่ย ชอบมากนะครับ เป็นมีดที่ ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของมันนะครับ อ่า ส่วนตัว Rat Model วัน นะครับ Rat Model วัน อ่า ในรุ่นปกติที่ด้ามเป็น เอฟ อาร์ เอ็น นะ ข้อเสียของมันเดี๋ยวผมนึกก่อนนะครับ จากที่ใช้งานก็ อืม ไม่ค่อยจะเจอข้อเสียของมันเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ก็ อาจจะ อันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ย ผมเป็นคนที่มือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อ่า มือไม่ได้ใหญ่มาก ก็ ข้อมันไม่เชิงเป็นข้อเสียแล้วครับ มันเป็นข้อพิจารณาเนาะ มันเป็นมีดที่ค่อนข้างจะไซส์ ใหญ่นะครับ เต็มไม้เต็มมือนิดนึงนะครับ เวลาเราเอาไปใช้งานในในในชีวิตในเมืองเนี่ย อ่า ในออฟฟิศในที่ทำงานหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ใช่ในที่ส่วนตัวนะครับ ที่สาธารณะเนี่ยอาจจะ มันอาจจะดู น่ากลัวนิดนึงนะครับ เนื่องจากใบมีดมันยาวเนาะ มันยาวเห็นไหมฮะ สามจุดห้า นิ้ว นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละที่เหลือผมผมว่ามันดีหมดเลยนะ นะครับ ทั้งวัสดุทั้งอะไรนะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับ เปิดปิดก็ลื่นนะครับ เปิดง่ายนะครับ ระบบหมุนเป็น washer ทองแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูอีกรอบ ใช่ทองแดงหรือเปล่า อ่าใช่ครับ เป็นทองแดง นะครับ ก็ทนทานดีนะครับ ไม่ใช่บอลเบลิ่งนะครับ ใช้งานลุยๆได้เลยนะครับ มันจะเหมาะไปทาง ใช้งานแคมป์หรือว่าเราใช้งานในไซต์ก่อสร้างในที่ทำงานที่มัน มันไม่ต้องเจอผู้คนมากมายนะครับ เนื่องจากใบมีดมันค่อนข้างจะ ดูยาวและใหญ่นะครับ เต็มไม้เต็มมือก็อาจจะดูออกไปแนวคุกคามนิดนึงนะครับ เนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ก็พกใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกันนะครับ อี ซี ได้นะครับตัวนี้ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ใช้มีดแนวเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไปออกแคมป์กันนะครับอ่าออกแคมป์กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันกับ ทั้งสามทหารเสือสามตัวนี้นะครับ ที่ราคา ใกล้เคียงกันไล่ๆกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าชอบทรงไหนนะครับ เพราะว่างบประมาณในการซื้อเนี่ยมันเท่ากัน นะฮะถ้าท่านใดมีงบ สองพัน บวกลบไม่เกิน สองพันห้าร้อย เนี่ยก็จะแนะนำเป็นสามตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น เอ่อ Cool Steel Mini Recon วันนะครับ ที่เอ่อตอนนี้ผมได้ ขายไปแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่กับตัวเนาะก็เลยไม่ได้เอารีวิวมาเทียบกัน อันนั้นมันจะออกแนว หนา มันจะหนาประมาณนี้เลยครับ ทั้งด้ามจับทั้งใบนะครับ แต่ว่า ใบมีดเนี่ยมันจะสั้นกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ใบมีดมันจะแค่ประมาณสามนิ้วนะครับ แล้วก็จะบางกว่านี้เยอะเลยนะครับ บางกว่านี้ ด้ามจับก็จะสั้นกว่านี้ประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากได้มีดบางๆ สั้นๆ ป้อมๆ เล็กๆ นะครับ แล้วก็เบาด้วยนะครับ อันนั้นก็จะแนะนำเป็นตัวนั้นราคาใกล้เคียงกัน แล้วก็ระบบล็อกที่แข็งแรงด้วยนะครับ เป็น Triad Lock Back Lock นั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียของมันเลยไอ้ตัวนั้นก็คือด้ามจับเนี่ยมันเป็น เอฟ อาร์ เอ็น ก็จริง นะครับ แต่มันไม่มีลาย texture แบบนี้ทำให้จับ แล้วลื่นนะครับ บอกเลยว่าลื่น <laughs> ส่วนตัวผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันลื่นแล้วมันแบบ มันจะหลุดมือเอาง่ายๆนะครับ แค่เหงื่อออกนิดนึงก็จะจะหลุดมือแล้วนะครับอ่าส่วนที่เหลือนี่ถือว่าโอเคหมดเลยนะครับ แล้วก็ มันสั้นไปนิดนึงนะครับ มันสั้นไปนิดนึง เวลาใช้งานแล้วมันรู้สึก ไม่เต็มไม้เต็มมือนะครับ ก็เลยได้ขายไปนะครับ อ่าจริงๆก็ยังไม่ได้ จะโพสต์ขายแต่ว่ามีมีสมาชิกท่านหนึ่งทักมาหลังไมค์นะครับ ก็เลยปล่อยให้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันกับสามตัวที่ เรียกได้ว่าเป็นไม้เหมือไม้เบากันนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจมีด อยู่นะครับ หรือแม้แต่รุ่นมือใหม่มือเก่านะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ก็เอาคลิปนี้ไปไว้ตัดสินใจได้นะครับ ถ้าท่านเริ่มต้นจากมีดราคาหลักร้อย แล้วอยากอัพไปมีดราคาหลักประมาณพันสองพันนะครับ ก็จะมีสามตัวนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ทั่วไปได้นะครับ อันนี้ก็เหมาะใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ป้องกันตัวได้ด้วยนะครับ ป้องกันตัวได้ด้วย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย แล้วก็ออกแคมป์ด้วยนะครับ ได้สองทางเลยนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับ ก็เกือบๆครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็เอายาวๆไปเลยนะครับ พูดคุยกันยาวๆ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มี ข้อเสนอแนะหรืออยากให้ทำคลิป แนวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ อยากเอาตัวไหนมา วี เอส กับตัวไหนที่ผมมีอยู่ในช่องแล้วผมยังไม่ได้ ปล่อยไปหรือยังอยู่กับผมเดี๋ยวผมทำให้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ